สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านช่างเกมโมดิฟายสวนส้มสมุทรสาครนะคะนี้เราก็อยู่ที่นครนายกนะคะ นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ออกมาเก็บสายไฟ ชุดบนของ ดีแม็กเก่านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูห้องเครื่องลูกค้าก่อนเก็บนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับอันนี้ก็เป็นห้องเครื่องก่อนเก็บเลยนะคะ สายไฟที่อยู่บนฝาก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะ สำหรับสาย Air 4 ก็จะเก็บให้ใหม่ค่ะ สายไดชาร์จก็จะย้ายลงด้านล่างให้นะคะ สำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามกันนะคะว่า เราทำชุดสายไฟหน้าเครื่องใหม่แล้วสายเก่ายังอยู่ไหม สายเก่ายังอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นสายชุดใหม่ที่ต่อเข้ากับสายเก่านะคะ สายหน้าเครื่องสายเซ็นเซอร์เก่าลูกค้าก็ยังอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยค่ะ ฝั่งปลั๊กเราจะเข้าสายให้ใหม่ แล้วก็ไปต่อกับสายเก่านะคะ สายหัวฉีดก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กใหม่สายใหม่นะคะ ซึ่งเราก็จะทำมาต่อกับสายเก่า สายหัวฉีดเดิมของลูกค้านะคะ สำหรับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสายไฟชุดบนของ ดีแม็ก เก่านะคะ เก็บสายไฟชุดบนฝานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก่อนหลังเก็บนะคะ ก็จะมีสายหัวฉีดนะคะ เก็บใหม่นะคะ สายเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะคะ เก็บใหม่ สายไดชาร์จ ย้ายหลบ สายน้ำมันไหลกลับ ที่อยู่หัวฉีดหนึ่งนะคะ ก็ย้ายลงไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สาย Air 4 เก็บใส่สายถักให้ใหม่นะคะ กล่องหลักใส่ขายึดให้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บสายไฟชุดบนของ ดีแม็ก เก่านะคะ ชุดนี้ก็จะใช้งบอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ยกเว้นปลั๊กลูกค้ามีแตกหรือกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ เพิ่มได้เลยนะคะ หรือ ถ้ามันแตกก็ มีเปลี่ยนใหม่ก็เพิ่มนิดหน่อยนะคะ ส่วนมากจะแตกเป็นปลั๊กเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะคะ แต่ถ้าไม่แตกก็ใช้ตัวเดิมของลูกค้านะคะ หรือถ้ามันยังไม่แตกแต่ว่า มันเริ่มจะกรอบแล้วอะไรเงี้ยลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลย เพื่อการใช้งานในระยะยาวนะคะ ฝั่งด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ สายไฟก็เก็บซ่อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สายเดิมไม่ได้หายไปไหนนะคะ สายเดิมยังอยู่ครบทุกสายนะคะ ช่างก็เก็บซ่อนย้ายตำแหน่งให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าสายเดิมยังอยู่ไหมอยู่ครบนะคะ เก็บสายไฟชุดบนฝาของ ดีแม็กเก่านะคะ